มาดูหน้าตาแผ่นคลัตช์ เวฟร้อยสิบ ไอ นิวกันครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นแผ่นคลัตช์แท้นะครับเบอร์สี Honda รหัสของมันคือ สอง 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 ศูนย์ หนึ่ง ขีด เค ศูนย์ สาม ขีด เอช หนึ่ง สอง นะครับ นี่เป็น ดูด้านในกันครับ ลักษณะแผ่นคลัตช์นะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกันครับเป็นผ้าขัดมัน ตรงนี้จะเป็นร่องๆนะครับ ด้านข้าง